สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปพยากรณ์เราได้เดินทางมาถึงแล้ว
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปพยากรณ์
โดยมีท่านอาจารย์โอ้ มาอย่างแน่นอน ท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธาน ก็มาแล้ว ใครจะถามอะไรก็ถามได้เฉพาะในตอนนี้ดูที่คำว่าสด ถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้ว สดด้านบนนะ กดแชร์เข้าไป
สี่เทคนิคทางจิตวิทยา
เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เพียงเท่านั้น ท่านอาจารย์โอ้ก็มาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะมาดูดวงกัน โดยมีอาจารย์โอ้มาดูให้อย่างแน่นอน
ทำไมกดเข้าไปแล้วกดไม่ได้อะเป็นอย่างนี้ อืม เขาเป็นไรอะดูดิ เนี่ย
อืม เครื่องมันหน่วงมั้ง
อืมเอาอันนี้ออกนะ
เออ
เอาอีกสองหน้าออกนะ
ต้องออกให้หมดเลย ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว หลังจากที่อาจารย์โอมาถึงแล้วอาจารย์โอก็จะดูดวงให้ทุกคน อย่างจริงใจ กดไลค์ กดแชร์
เอาอีกแล้วอ่ะ
อะไร
เนี่ย
หน่วงอะไรเนี่ย เดี๋ยวถ้าขอแชร์เสร็จแล้วเดี๋ยวจะปิดไอ้นี่ปิดคลื่น
อืม
กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีเลน และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น โดยมีอาจารย์โอ มาเป็นประธาน ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว งูหันฟันเยิน นี่เมื่อคืนส่งให้
ดาวยี่สิบแปดหนูอยากกลับบ้านที่ลาวเดือนหน้าจะได้กลับไหมคะ
ดูแค่สามวันนี้นะ
ดูสามแค่สามวันเท่านั้นค่ะ
มีโอกาสได้กลับครับถ้าอยากกลับก็เตรียมตัวไปเลยนะสามวันนี้
ถ้าอยากกลับก็กลับได้นะคะสามวันนี้นะคะ
อืม
แอนแชร์แล้วค่ะพรุ่งนี้จะปิดยอดขายวันสุดท้ายจะได้ถึงหมื่นไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปนะครับก็ได้เงินอยู่ครับ
ได้ใครได้ถึงค่ะ
มีโอกาสถึงนะครับไพ่เหรียญขึ้น กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์ โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว โอ้หมูหัน
ใครที่เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะให้กดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
แชร์
ดูการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมมีผลสามวันนะคะ นับจากวันทำนายมีผลสามวันนะคะ ดูได้ทุกข้อทุกเรื่องส่วนตัวนะคะ หมายถึงว่า ถ้าดูส่วนตัวดูได้ทุกข้อทุกเรื่องข้างหน้านี้ดูแค่เรื่องไพ่ยิปซีนะคะ ดูส่วนตัวดูได้ทั้งไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพค่ะ ข้างหน้านี้ไม่ดูไพ่เทพพลังจิตไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ดูส่วนตัวเท่านั้นทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ
แชร์แล้ว ชีเบรน
ความโชคดีขอบคุณค่ะ
คำถาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วย โดยมีอาจารย์โอ
หนาว
มาเป็นประธาน
เนื้อเย็นไปหมดเลยนะ
ถึงเวลาแล้วที่อาจารย์โอต้องกิน
ปิดแอร์
ปิดเลย กดแชร์ออกไป
แชร์แล้วจ้า แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
เพียงคนละเก้าพัน เก้าร้อย กดแชร์ออกไป มาแล้วเหรอชื่ออะไร
โอนห้าสิบแปดพรุ่งนี้จะมีเงินเข้ามาไหมคะ
โดยมีอาจารย์โอ เป็นประธาน
ได้งานอ่ะได้งานอ่ะนะ ได้ได้งานทำมีงานทำน่าจะมีเงิน
อืม กดแชร์
หรือได้มาจากเพศชายก็ได้นะคะ
เร็ว เพียงคนละเก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์เพียงเท่านั้น
ไม่เอาหน้าออกมาบ้างอะ
โดยมีอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันแล้ว เวลาของเราก็เหลืออยู่อีกสิบห้านาที เสริมดวงเสริมราศี
เป็นอะไรทำเหนื่อยเหรอ
ฮะ
ทำเหนื่อยเหรอ
คันหัวเกา
อย่าอย่าเก้าอย่าเก้า
อาจารย์โอจะเตรียมยาให้ใหม่ไงสูงสุดพิเศษ
โอ้
อาจารย์โอ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน
ประมาณสองหัวดู
เก้าร้อย
ส่องดูหัวดูเหรอ
อืมเก้าสิบเก้าแชร์
ไหนดูเอาลงตุ้มใหม่ดิ โอ้นี่ดูดิ
เออนั่นแหละต้องสั่งยามาใหม่แล้วยาประเภทอื่นแล้ว
โอ้
อืม
บางเลยอ่ะ
กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เพียงคนละเก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมา
พุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะชารีติชิมภารีจมหาเทวสวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพลังมามาโภคะมามา ลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม
วันนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าฝนตกหนักขนาดนี้
นะ
รายการของเรา
สมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวะเตพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายัง
เวรหิงสา
เวรทาเสเวรทาสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิ
เพลงเพลง
ปาพาหาหาเทเร การสวดมนต์การภาวนานั้นเป็นสมบัติพื้นฐานแห่งความเป็นมนุษย์ นะเออยังไม่ได้เปิดไอ้นี่เลยพลังจิตสื่อกรรมเลยเนี่ยเมื่อกี้ไปดูเดี๋ยวต้องไปเปิดให้หน่อยเปิดการมองเห็น เขาปิดไว้
สัญญาณดีป่ะ
ดีระดับโลกเลยแหละ ช่องของคุณช่องของคุณ
ช่องเหรอ
อืม
ไม่ใช่วิดีโอ
ช่องวิดีโอของคุณ สด
นี่เหรอ
นะ
เอามาจากไหนเอามาจากตรงนี้ป่ะ
ไม่
ที่ว่าเป็นก๊อปปี้อ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันมีของมันเอง ต้องเปิดให้การมองเห็น นั่นแหละ โดยมีอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว นะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธาบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินาชารีติชิมภารีจมหาเทระสวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาภราภรังมามาโภคะมา มามหาราโภมามา ชนะพาหุชนะภวันตุเม
ตรงนี้เป็นวันที่หมดเลยนะ
เออสมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวะเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายะเวรทายโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทาสีเวร
อันนี้รายการอะไรที่เป็นวันที่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเวรทาสีเวรทาสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสสวาหุงสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
ตรงเนี้ย
ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สามสิบ
พลังจิตสื่อกรรมเหรอ
เออ
ที่มันเป็นวันที่นะตรงเนี้ยแล้วชื่อเนี่ยนะ ชื่อเนี่ย
ใช่มันคือพลังจิตสื่อกรรม อ๋อไม่ใช่มันมันมันเป็นพลังจิตสื่อกรรมทั้งหมดนั่นแหละแต่เพราะว่า
ช็อตเนี่ยนะ
เออมันพิมพ์ไม่ทันไงพิมพ์ชื่อไม่ทันไงมันง่วงแล้วก็ก่อนต้องทำงานเยอะวันนี้เลยไม่ทันเลยไม่ได้พิมพ์ชื่อ เออเพลียงานเยอะ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์เพียงเท่านั้น โดยมีอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุดพิเศษ ก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้ว
เรียกอาจารย์ท็อปบ้าง
อาจารย์ท็อปเป็นแค่เพียงคนดูแลรายการ นะ เข้ามากันได้
หวังว่าทุกคนจะประทับใจอาจารย์ท็อปใช่ไหม
โดยมีอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว
หวังว่าทุกคนจะประทับใจนะคะ รายการดูดวงนะคะของเรานะคะมาใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดเพื่อนเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์
แชร์แล้ว ชีเรน คำถาม ถามกันเข้ามาได้ ไม่เกินเพียงคนละ
นี่เต็มหมดแล้วนะ
หนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น
เต็มหมดแล้วนะ
เออ อาจารย์โอเดินทางมาถึงแล้ว กดแชร์ออกไป
เอาของเมื่อวานยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
อืม เอาเจ้าจะถามอะไรก็ถามเข้ามาเซ่ เพียงคนละเก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์เพียงเท่านั้น เล่ เล่ คนละเก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์เพียงเท่านั้น เล่ ติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าตามนี้ครับ นะ และผมตามนี้ครับ นะ สัญญาณไม่ดีวันนี้สงสัยต้องหยุดพักแล้ว เพราะมันดับดับติดติดเนี่ยสัญญาณมันหลุดหลุดมามาเนี่ยเออมันเด้งขึ้นสัญญาณเชื่อมต่อสัญญาณเชื่อมต่อเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ไงมันมันนี้มันไม่ดีทัศนคติ
เหรอ เนี่ยเนี้ย
คือตอนเนี้ย
วิสัยทัศน์ใช่ไหม
ไม่ใช่เราโดนโจมตีจากไอ้นี่คลื่นสุริยะอากาศนะมันเป็นฝนพายุ อันยิ่งใหญ่ระดับโลกนะ กำลังมา ก็เดี๋ยวว่าทำรายการนี้รอบรอบหนึ่งแล้วก็พอแล้วนะไม่ไหวแล้ว เพราะว่ามันไม่มีคลื่นนะแล้วคนมันไม่เข้ามามันมันมันทัศนคติไม่ดีใช่ไหม หรือไง
เขาเรียกวิสัยทัศน์ไหมเหรอ
วิสัยทัศน์ไม่ดี เดี๋ยวจับไปปรับทัศนคติพวกเจ้าทั้งหลายนะ
อืม
โอ้ยอาจารย์โอ้ยง่วงนอนจริงๆวันนี้
เดี๋ยวคงขึ้นไปอาบน้ำก่อนแล้วก็หลับอีกเหมือนเดิมใช่ไหม
หลับง่วง กดแชร์ออกไป เร็วเหลืออีกเท่าไหร่เหลือประมาณ
เมื่อกี้หิวมากเลยอ่ะดีนะที่ได้มันแก้วถุงหนึ่งอ่ะ
ห้านาที อืมเดี๋ยว
ใครเข้ามาแล้วนะคะ
กดแชร์ออกไป
คนน้อยก็เพราะว่าคงสัญญาณไม่ดีนั่นแหละ เหลือเวลาอีกนะ ยังไม่หมดเวลา
สมติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวุหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายาเวรชโยเวริโคนายัง เวรหิงสาเวรทาสีเวรทาสาเวรทิโยพุทธสาม มานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร เวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว เร็วเซ่ มีสามลูกตาก็ถามกัน เพราะไม่ถามเดี๋ยวออกนะไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าไม่ได้อยู่แล้วนะ แชร์แล้วมาแล้ว
เอามีคนถามว่ามี
ไม่มีผู้แชร์
แต่ไม่มีผู้แชร์
ไม่มีผู้แชร์
ภายในกี่เดือนจะได้มีลูก
เราไม่ดูครับคุณต้องไปถามหมอแล้วให้หมอทำกิฟครับอันนี้ นะ
ต้องถามสูตินรีแพทย์หรือกุมารเวชศาสตร์นะคะหรือว่าอะไร
หรือว่า
กุมารเวชใช่ไหม
อืม คือจอม
หรืออะไรอะที่แบบว่าเป็นการไปตรวจครรภ์ฝากครรภ์หรืออะไรอย่างเงี้ย
สูตินารีเวช
มาถามหมอดูว่าหมอดูก็ต้อง
มันดูไม่ได้ว่าจริงๆจริงๆอะดูได้แต่ต้องดูในไพ่เทพพลังจิตจะมาดูส่งเด่นอย่างนี้ไม่ได้นะว่าจริง ลุงนภา
รุ่งอยากทราบว่า นีเป็นน้องสาวเขาหายโกรธหรือยังคะ นีเป็นน้องสาวเขาหายโกรธยังคะ
เวลาจะหมดแล้วนะเนี่ย เขายังมีเครื่อง มีแครน ซ่อนไว้ข้างในลึกๆ โดยอาจารย์โอ
จะต้องไม่เกี่ยว
เพราะว่าไพ่มันเป็นไพ่เจ็ดดาบอ่ะมันมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ข้างในนั้น
แอบอะไรก็ไม่รู้
อืม
อาจจะ
ความไม่พอใจ
มีไม่แอบไม่พอใจลับหลัง
ในชั้นสูงสุดพิเศษ โดยมีอาจารย์โอ มาเป็นประธาน เนี่ยเราไม่ได้แชร์ให้เราด้วยนะเนี่ย ที่บอกว่าจะท้องไหมเนี่ยไม่ได้แชร์ให้เราด้วย
คุณนุ้ยภายในกี่เดือนจะได้มีลูก อันนี้ควรด
ไม่ได้แชร์เนี่ยู
กับหมอเลยค่ะ ไปหาหมอเลยค่ะ
ไปตรวจไปตรวจเลยแล้วก็ไอ้นี่เลยฉีด
นะ จะมีลูกทั้งทีลงทุนหน่อย
หลอดแก้วสเปิร์มไปเลย เอาสเปิร์ม
อืม
เอาสเปิร์มไปฉีดเลี้ยงไว้ก่อนแล้วเอาสเปิร์มไปค่อยมายัดใส่มดลูก
ไม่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  บอกให้เขาไปหาหมอ
ก็นั่นไงให้หมอไปจัดการเลย เจ้าต้องเข้าใจเซ่ หมอมีวิทยาการใหม่ๆ เวลาหมดแล้ว